ดวงนวล เอ แม่นว่าคุณนายขนมทอนนั้นเบาทอนนั้นละสิเราก่อนเขินละสิได้ก่อนกันตัวกันตัวไอ้ใดมาสู่ผู้ทิ้งกันคันแข่งไปมาสู่ผู้ทิ้งกันคันแข่งอีนางยังอยากสอดคนใดจังใจตุนความหมายบ่หรือว่ายังจดฉันเนื้อนอนคอยอยู่เงินทางบ้านนานมาเดี๋ยวก็เห็นเกี่ยวพยานตัวผู้ที่อ่านตามเมียห่ามแห่งนี้แก้มทีดีสันทีเมียสองเมียต้องจะไปจ้างคนมีลูกหรือบ่มีผู้ต้องพร้อมเจ้าหันเองเอาเจ้าแค่เพื่อความเร่งอื่นเพิ่นทาน้องเกินอย่าเฝ้าอวดเก่งลำนั่นเล่งฝันรถบ่เจออย่าเล่งไล่เลยอดออมไว้แน่บ่เล่นแม่ก็จะคงเฮงกันเชื่อเจ้านั่นไปบ่ถือกองพัดที่ถือคอยย่องถามมาเรือหมอก่อนบ่พ่อก็ถึงเงินขาดขาดลำนั่นสาดหัวคำโบไผสิลำซอยกูก็เดึกมาคิดเบิ่งแก้มเบิ่งเสือไปงามเก่งเอาสาขาวจำเจ้าก็จะมาบ่อยกองแรงซ้ำมาแพงแต่ส่งหำหันบ่แพงถุงขาดแต่ก็เห็นค่อยกอรอมาคือเสียบได้พอแท่น้อไอพีลมดีวีย่ำเดือนสิบสองมันจะลงยำมองเธอหดดันยันดำผ่ากันผู้ดำผ่าพันของ ของ เออจ้า เดี๋ยวแม่ก็จัดให้เบิร์ดละลูกล่ะทั้งสั่นทั้งยาวทั้งตู่ทั้งรอง เบิดทุแนวเราหมอลำก่อน เออ บ่มีบ่มีแต่เพลง เพราะว่าแม่ร้องเพลงบ่เป็น ไอ้สยนก็จะร้องเป็น เอาล่ะเพิ่นว่าน้องมันจืนคนโตจังไข่ของผู้ใหญ่มันหยาบแด่แดงหนังละมันเป็นอีหยังกะบ่มีไผบอกนางเว้าหยอกกะจะเกียดเด้อคุณเกียกะยามาซุนที่นางมันตื่นตาห้องอื่นผู้ท่ากำบาดผีสิบ่คิดหอดปีจังทอได้ง่าป้าเมียแล้วก็ดีเมื่อบ้านแม่เพิ่นว่าเมียสิแล้วก็นำบุญยาวังไออาสร้างบ่ได้ไล่ผัวหนีผัวป่านี้นะคะเอาผัวหนีบ่ได้สิดอกอายแทนไปแต่งมาเว้ามันป้าน่ะเขาว่าหุ่นลูกเมียมีสุขไปหวงใจเอานี่บัดมาผัวเที่ยวสีเมียนั่นบ่หวงกันหวงหวงขันเอาหลวงเกินคู่ขันเว้าดูกะว่านางเว้ามากไก่กาตาผัดว่ามันจ้องคองบัดถึกเจ้าของเว้าปานตกแสงคนขาแยงขาอาหารขาเคกะพจีเดราวนานบ่เทียมมีห้อยเลี่ยมมีชื่อว่าคนคนมีดีจบไปผู้สูงขนาดเขาอาศาสตร์คนตื่นสังคมอ่างจะความนิยมไปทางบ่แมนตาบ แหนตึงตั้งดังเพียดังเพียตัวบัดปุ๋ยใส่เมียเจ้ามายานตาพาดำความทาพระจีหอนหันลอยความคอหอยหันใจบ่ออกโบราณบอกนี่จะได้เราความเสียงจักสำเนียงคนดีคนตัวไพ่ก้นหัวแล้วเพิ่นว่ากะหลำค่อยขี่คำก็บ่เป็นหยังดอกจะให้มันออกไปยามมาตองค่อยดูอย่างจะเย็ดปูปั่นหัวปากคอให้เจ้าหอเมียนแน่เด้อคำเป็นหมอลำอย่าได้ประมาทเชื่อมันผาดคนโหคนที่ไอ้ปฏิเหตุหาเบือปันดึงถือข้าวป่าห้องเตาตุกบ่นอกผมเบ้าน้ำเพิ่นกะบ่สุดเป็นดอกเป็นดอกไข่ไปเขาหุมัดดอกกระดกมือเป็นของหักไปโอ้ก็ละไฟเผาคุณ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 เลือแต่เจขี่คุณมิดหยอดปันลมย่ำเพิ่นโค้งแล้วกะอีกกะแจกย่ำเพิ่นเบิกเสียงเศร้าหัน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 จังก็ไล่แข่งกันกระดังหุบกองจองกองจองหลังหุบกองจองอย่าด่าหลายจะน้อยหลังสิไปยังสิเด้อืมอดเอาแน่บ่อยากมองก็ต้องมองเพราะว่ามันอยู่ข้างหน้าจะน้อยสิไปสิเด้ขนงอกก็ขนคิ้วก็งอกขนหัวก็งอกขนขี้ตะเรก็งอกขนไตขี้ตะเรก็งอกงอกแล้วไปกินหนวดก็งอกเอ้ยหลานเอ้ยก็เปิดชินให้เบิ่งอะก็บ่ติงพอยายแดงแล้วติงแน่น้อยๆแล้วว่ะเห็นเขานางเหี่ยวไปเห็นผู้สาวนางเหี่ยวติงนอกขึ้นรถพุ่นว่าตั้งว่ายี่สิบเอ็ดหมื่นบ่เป็นสิบเอ็ดหมื่นเลยเนี่ยยี่สิบเอ็ดหมื่นจะติงอันนี้เป็นยกที่สองการเปรียบเทียบใส่มวยเพิ่นว่าสองยกการเปรียบเทียบใส่ไก่เพิ่นว่าสองน้ำขันมวยยกที่แรกที่แรกเล่นกำปั้นใส่ย่นตีกันไปกันมายังบ่ทันเจ็บยกสองนี่เพิ่นว่าศอกยกสามนี่เพิ่นว่าเข่ายกสี่เพิ่นว่าเตะเตะไปทางหลังเนาะเตะทางหน้าบ่ถือไม่เตะทางหลังคือหมาหมามันเตะทางหลังสนจีเมื่อนี้คอยกับเจ้าไผสินอกกันอีแม่กำนั่นเป็นกรรมการผู้บ่าวกำนี้เป็นกรรมการอีพ่อกำนั่นเป็นกรรมการตัดสินให้แน่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็จะได้ลำเอียงหนึ่งให้ฟังสำเนียงขันว่าไผให้ลำมวนสองให้ลำถึงส่วนบทบาทลีลาสามทำบ่ค่าสี่กับบ่ฟอนแขนผู้ใดสิอ่อนถือกับเสียงแคนหาผลคะแนนก็อย่าสิเห็นแก่หัวขยี้ผู้หลงก่อนหลงเฮเจ็ดบ่ค่าก่อนเด้ถือว่าลำจริงแปดรับกระเรงเสียงหาวเสียงหองถือจังหวะทำนองคนฟังโมมากการที่ฟังกับปากฟังบอลสำคัญฟังบทประสันไฟแข็งไฟอ่อนต่อไปตรงกับบอลทำโบหรือถือบทเฮจังเฮบทปากจังปากฟังบนเขาสิถากสิหันสิสางผู้เขาเป็นคนกลางก็จังตัดสินง่าย เรื่องว่าสองไฟลำเสมอกันเราจะพวกท่านผู้ฟังทางนอกผู้อยู่ขอกอยู่ทรงอยู่เกียยาสีนั่งไก่แม่ยับมาหาหมูมาฟังหมอลำครูก็บ่ต้องอยากอายฟังปลาที่ต้องมีความรู้สู่บ่สู่ก็จะคอยฟังไปเนี่ยก็ต้องบ่ไหลรับกระข้างหนึ่งข้างหนึ่งตะเวนขึ้นจึงถึงหากเดือดพอดีเด้อใจได้สองคนเฮาจังนี้จากกันคนปองมือนี่ยองกันให้คนฟังสิลำเรื่องยังแล้วแต่คนตอบสิถามสิตอบก็แล้วแต่เธอเป็นมาลามากูลำถึงแนวใดก็แล้วแต่ผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ฝ่าวดีที่เมื่อนอนดึกปันปัตตาฟาราบ่ฮลำเรื่องหมอลำนี่บ่เป็นหมอลำจังหาป่าหาผลหมอแก่นเอ้ยเป้าสียนโยนยนโยนละผู้สียนโยนคือน้ำตมแองบัดบักควรที่แจ้งเด้อเจ้าจะค่อยหนี ค่อยหนีเด้อเจ้าจะค่อยหนี อย่าเฝ้าหนี อยู่เป็นเกียรติให้เจ้าภาพ อยู่เป็นเกียรติให้หมอลำ พี่น้องอยู่น้ำหอดสี่ทุ่มหมอลำก็อยู่น้ำพี่น้องอยู่หอดห้าทุ่มหมอลำก็บ่ทันเมื่อหอดหกทุ่มก็ยังบ่ทันไปหอดทีหนึ่งบ่เมื่อก็สร้างอยู่นี่เราคอยสิไป ว้าย บ่ไปถูกกระดึกก่อนเจอหัวตัวไงกูบ่ได้จ้างมึงรัวมึงดวงเด้อมึงก็อยากลงจะปกติวานตัว เออ เอาละมือนี้คุณพ่อคุณแม่ผู้ที่เป็นเจ้าภาพคุณแม่เก่งพร้อมลูกพร้อมเต่าพร้อมหลานลินหลนญาติโกโหติกา สร้างกองบุญขึ้นมาเอาหมอลำมาสลองอยากหูว่าสร้างนำทำบุญลงไปมือนี้ได้บุญบ่โตบุญ เป็นตัวจังใด โตบาปเป็นตัวจังใดอยากหู คำพังเพื่อเปรียบเทียบไปว่าโตบุญนั้นหัวดำกุนกันโตบาปนั้นหัวหลุนนุ่งเหลือง เป็นอย่างจะว่าหัวดำปนกันโตบุญเปรียบเทียบใส่แม่พึง เอาพึงห่างมาสีเป็นเทียนไต่บูชาดอกไม้เพื่อจะว่าบุญย่ำเจ้าให้ตักบาตรจังหันบุญกลางวันให้แต่งเพลลงคำ บุญย่ำคำเก็บดอกไม้บูชาไหวสู่แรงวันศีลกะบ่ละวันพระกะบ่ลง นี่พระเจ้าว่าเอิ้นว่าตัวบุญ ตัวบาปเป็นหยังจะเปรียบเทียบใส่พระสงฆ์องค์เจ้า อันพระสงฆ์องค์เจ้านั่งจ่วยกล้วยอยู่บ่เฮาย่างไปไกลบัดไว้จะไปไกลเพิ่นหลายมันสิบาป ในเมื่อเอาของไปกินไปทานไปกินก่อนเพิ่นก็ว่าบาป ย่างเขาไปวัดไปรักของวัดจังซี่ก็ว่าบาปก็เลยเปรียบเทียบว่าตัวบุญนั้นหัวดำกุนการตัวบาปนั้นหัวหล่นลงเรื่องคนทำชั่วนี่แหละคือตัวบาปให้พี่สาวไปถอนจริงแท้แน่นอนตัวบุญนั้นฟังนั่งสิกล่าวตัวข้าวขาวตัดแจงเขาจะเงินว่าบุญว่าเป็นสิ่งประเสริฐยิ่งสามารถอำนวยผลเป็นความสุขของคนผู้บ่ทำบุญไว้ผู้ใดทำผู้ใดได้บอนเกินของผู้อื่นย่นเออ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 อย่าเพิ่งกินเขาเฮากินเฮากะยิ้มบอนไปยิ้มท้องเขาผุนผู้บ่กินการท่านคือการให้หมายถึงทั้งสละทั้งผู้รับผู้ให้มีใจเข้าพองให้มันใจมองมองพ่อบันแหวนเล็กแก้วพ่อบันแหวนแก้ว ใส่เหลี่ยมอยู่เมื่อพระเจ้าว่าท่านคนนี่เป็นเศรษฐี มื้อนี้คุณแม่เก่งเฮา เพิ่นบ่ได้ท่านกล แต่ว่ามื้อเช้านี่เพิ่นท่านอยู่ท่านกลแล้วบ่เป็นก้นเจ้าของก้นหัว ท่านก้นนี่เป็นเศรษฐีท่านหนีนี่เป็นแม่พระเจ้า เป็นท่านก้นอย่างละอายสายยน ท่านก้นกระตาบ่หรือก้นคุหรือก้นหมอยแองน้ำ หรือก้นถวยหรือก้นงามๆตาทองแปดนี่บ่ ขันท่าน
ใส่คนงาม
นี่ละก้นงามนะ
ว่า
ขันท่านก้นงามๆเจ้าทองแปดนี่เป็นเศรษฐีขอสิเศร้าล่ำ
ไปเฮ็ดหยัง
ไปหาเลาะท่านก้นนี่ผู้เมา ว่าจังไหนเท่าสามเท่าเอาบ่ เอาก้นไข่บ่ ขันเอาเราเฝ้าบอกขอสิลงไปหา โอ้ยเราควักมือเอาเลยมาเลยมาเลยแล้ววะ เจ้าอย่าสิว่า แต่ข่อยบริผู้เอานะไอ้ก้นข่อยเห็นบอกแล้วว่าลงมาเลยลงมาเลยแล้ววะ
แม่นบ่น้อ
เดี๋ยว เดี๋ยวข่อยล่ำโยงอีกแล้วก่อนจะเฝ้านี้เด้อเราเด้อ ข่อยสิไปท่านก้น เลาะท่านก้นให้ผู้บ่าวอ้อมวงลำที่บ่ได้เป็นอีหลีบ่เศรษฐีของสิเศร้าลำสุดตัว
อุ้ย
คันว่าท่านก้นนี่เป็นเศรษฐี
หาบ่
ท่านนี้ได้เป็นแม่พระเจ้า ท่านเดาได้เป็นพระอรหันต์เพิ่นว่าท่านท่านนี้มีมาตั้งแต่ก่อนแต่พระเวสสันดรเพิ่นได้ท่านลูกแก้วทั้งพร้อมพระเมียท่านจงเสือทุกสิ่งของท่านท่านข้าวสารหรือเงินเป็นท่านทั้งนั้นท่านเบื่อแล้วสิกินยังกะจีว่าค่อยตะกินศาสนาพุ่นเด้อป่ายจือเอาเด้อป่ายจือเอา บ่เป็นท่านมือนี่สิกินมืออื่นเลย ท่านศาสตร์นี่ศาสนาจังสิเห็นเปรียบเทียบเฮาเฮ็ดหน้านะพี่น้องเฮ็ดปีนี้ปีหน้าจังค่อยกิน อันนี้เป็นการท่านท่านบ่ได้บุญมันเป็นจังไดละบาดอ้ายสยน ท่านได้บุญมันเป็นจังได พี่น้องนางฟ้าลำอยู่นี่ก็จะหูท่านแนวได้ท่านบ่ได้บุญผู้ขาท่านตั้งแต่มือเกิดบนเท่าเดียวนี้ อยากหู คันท่านบ่ได้บุญเพิ่นว่าเพิ่นว่าบุพเจตนาท่านบุพเจตนาทานนี่คือบุคลิกท่านบุคลิกท่านนี่คือท่านจะพอเจาะจง อย่างแม่เจ้าภาพเอาเงินมาให้นี่ละ ให้แต่หมอลำทองแปดหนึ่งร้อยบาทม่วนมันนั้นบ่ให้นี่เอิ้นว่าท่านจะพอเจาะจงแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ท่านจะพอเจาะจงเพิ่นให้เบิดทุกคนบักลาทายรูปเพิ่นก็ให้นั่นอยู่ในกระตาหมากแม่นั่นเศร้าบาท แม่เศร้าบาทผู้ละเศร้าบาทเศร้าบาท อันนี้เพิ่นว่า บ่เป็นบุคลิกท่านบุคลิกท่านเพิ่นว่าท่านจะพอเจาะจง อยากท่านเนี่ยตั้งแต่ยาทานอยากท่านเนี่ยตั้งแต่ยาคู่องค์ละสองพันสามพันองค์ละสี่ร้อยห้าร้อยปัญหาเน้นหน่อยยี่สิบบาทบ่มีผู้อยากท่านท่านไหนยังเน้นหน่อยกี่ บาท ส่วนสพีติโยกับบ่ได้เพิ่นว่า เนี่ยพระเจ้าบุพเจตนาท่านของคนซูมือบางคนท่านซื่อๆกับบ่ได้พลาขาหอดเนื้อหอดปลาขาเป็ดขาไก่ขาก้อยทึกไงใส่เหล่าสาธุ กินเราพากันโห่บ่ฟังหอดพระเทศตาเราไปเป็นเปรตตกหน่วยโลกกันบริขึ้นตะวันนี้ละพระอันดอกคอผู้ละคนกับเบาต่อว่าบาปนั้นเป็นทุนบุญนั้นเป็นกำไรตัวนอลูกป่ามีว่าคอยก็ต้องขาทำกรรมไว้ก่อนบุญสิมาซอยแก่ท่านไหนพระสงฆ์ฟังเพิ่นเว้าคือเขาทาบ่ท่านเฮ็ดบัดเอาจริงเอาจังยังในงานเจ้ามีแต่คนกินเหล้าเมาบ้าบ้าบินพอลุงเอ้ยบ่นางรับหอดศีลขั้นพระเทศก็ปล่อยเศร้าถอนก่อนเน้นบ่เป็นบ้านแถบดีดอกบ้านอื่นแฟนเห็นของให้เน้นกับพระพันเนียนกินซุ่มเราขันขาหัวขาข้วยคือกันคู่คณะสิ่งกันกับเรากินจนเกี่ยงตับหวานจอยแท้ แต่ปาดยังบ่แล้วกินเจียงอยู่โค้งกินแต่เช้าจนว่าตะเวนเพน ยับมาไกลๆนี้หาทางมือ อันหมอลำอีหยัง เขาสิเอิ้นหมอลำคู่บอกก็สิอยู่ไกลกันนั่นยับมาก็อยากบายใส่ก็บ่ต้อง บ่ต้องห่วงบ่ต้องแพงจังน้อยก็กระเพราไฟถึงอยากบายของข่อยอีกก็บาย จักมื้อใดสิเผาไฟถึงกว่าก็เสียดายกันบายบ่ได้ก็บ่เสียเงินดอก บ่ ของให้เน้นกับพระพันเนียนกินซุ่มเรา ขันขาหัวขาข้วยคือกันคู่คณะสิ่งกันจะเรากินจนเกี่ยงกับบานจ้อยแซ่แต่ปาดย่างบ่แล้วกินเกี่ยงอยู่โค้งกินแต่เศร้าจนว่าตะเวนเพนของไอ้เน้นกับพระพันมันเอ็นซุ่มต้มสมรองานเจ้าบุญเอาสิได้บ่ละงานหอดมือเศร้ากับเขากับบ่เรือปลาได้เนื้อจักบ่แต่ย่ำใดของเอาไปเค้นพระพันเป็นปลาทู่แหงซึกไปยังหือฐานอาจารย์หลวงปู่อยู่อย่างเดียวเจ้าเขานั่นบ่หวังเฮาการทำท่านที่เบิ่งก่อนเจ้าผู้มีเจตนาหวังฟังสลับเป็นก่อนบ่แม่นสอนเตือนไว้ย่านเสียใจพ่ายถ่ายท่านไปบ่ฮู้ยิ้มย่านคือบ้านผู้ขาผู้เขียนแต้มเตียงก่อนบางคนนั้นไม่ไงลงไปวัดไปจังหันหวังกินของเสจังซี่ก็มีเห็นบอกมีไงสีมีไงมีมีไงปีมีไงมามีไงท่ามีไงแดงมีไงแพ้ มีไงแปนพวกนี้มักทำท่านแต่เราไปเป็นเปรตเนี่ยจะบ่สังเกตท่านเพื่อหวังกินเด็ดเอายอดกฐินกับแก้วปลาแดกพอได้ถือไปแหลกแนวอื่นขึ้นมาเศษเหลือของคู่บาลาบหัวขัวไก่เห็นอย่างกับเก็บใส่ข้าวต้มข้าวนมเขาจะซองมือจมเขาจะซองมือเหอถือไปแค่ปลาแดกกระเดลาบไปแกงเดี๋ยวไปกินข้าวแรงผุนตัวล่ำเถือขันโบเสือกระซ้อมเบิงย่ำมีงานเมื่อในสังฆทานหอป่าหอเขาขอโทษน้ำผู้เฒ่าสิเบ้าพื้นท่านขวนมีกะมีบ้านหมอลำสายย่นผุนดอกไม้ใหญ่ กับบ้านหมอแค้นแดงต้อย บ้านหมอนั่นบ่เป็นกับบ้านหมอนี่บ่เป็น เห็นอย่างกะเก็บใส่น้ำถ้วยน้ำจานเจ้าเมื่อให้หลานเสียงวับเสียงแวบแนวได้แสบสดเอาสดเอาแกงเอามาทั้งห้องกันนี้บ่ได้จับถ้วยถ้วยนี่คือสิบ่กินหรอกเนาะแม่ใหญ่เนาะ บ่แล้วก็เทใส่ปิ่นโตวับ เดี๋ยวเห็นกล้วยกระโดดใส่ปานผีผู้นั่งกินบนท่านนี้กระเทแกงนี้จากขัดสิได้ผาดก็อยากอายยากคู่พอยหนูกัดฟันผวดปวดว่าสิลูกเกินหวดกันอยู่ลงคำ พอยหำพอย่อมือแกเดขอโทษน้ำคุณแม่อยากอายลูกอยากอายหลานว่าผอดว่ามาสังฆทานผอดมาสังฆแดกมาอยากกันที่แตกของเศษคู่บามาโลหายกว่ามาผุนตัวนางว้าผุนตัวนางว้าบ้านเจ้าหันละ บ้านหัวงัว ก็บ้านบกบ้านมอแก้นเดินต่อย เมียหมอลำใส่ย่นวะ เมียเพิ่นเอิญพ่ออีฝน พ่ออีฝนเอ้ยมื้อนี้อย่าไปหาเล่นไก่ตีเด้อ พ่อยบ้านกำนันใส่หนังสือไปเจ็ดสิบบานนักว่ามันหาพูนมาสังฆทานบ้านเฮาจะไปตึกตอนย้อนเหเด้ได้กุ้งเอาได้ซิ่วเอาได้หอยเอาได้ปูเอาพอได้ใส่ถ้วยเมียเราว่า หมอลำใส่ยนว่าอย่ามาเบาเด้อแม่อีฝนเรื่องกินเรื่องทานมันหน้าที่ของแม่ยิ่งเอาหยังใส่เอาใส่ไปโหลดเท่า หมูเขาเอามาหลายโพดแนวกินเนี่ยอยากเจ้าเอาหยังใส่เอาใส่ไปโหลดมื้อนี้คอยสิไปเล่นเต้นตี เว้าแล้ว จูงไก่ตีออกจากซุ้ม มือจับพระให้จุ่มน้ำห่อนเซ็ตหน้าไก่รวย รวยเอาดีๆนะลูกพ่อ เอาดีๆนะลูกพ่อเอามาดีนะพ่อต้มกินนะ อุ่มไก่เขาในบ้านเซยหมอแค้นแดงต่อยก็คือกัน เมียเพิ่นเอิ้นผัวเพิ่นนี่ผัวเพิ่นเอิ้น พ่อบอกแกนหลอนเห็นไหม ลูกชื่อบอกแกนหลอนแกนหลอนคือเพิ่นนี่ล่ะ พ่อบอกแกนหลอนมันนี่เจะจะไปเล่นโบกเป็ดเด้อ จะไปตึกให้ข่อยแน่เพราะข่อยได้ใส่ถ้วยข่อยอยากอายหมู่เพิ่นมากินมาทาน พ่อบอกแกนหลอนปากออกอย่ามาบอกเด้อแม่บอกแกนหลอน มื้อนี้ข่อยนัดหมู่เล่นโบกแปดเอาหยังใส่ก็เอาใส่ไปโหลดปินโตเดี๋ยวจะมาอยากน้ำข่อยเรื่องกินเรื่องทานมันหน้าที่ของแม่ยิ่ง บอกแล้วได้ในบักแต่ซีในข้าวออกเป็นแปดเฟืองหลอมกับโป๊บักพร้าวเกียงมิลินแล้วในบักแต่ใส่ดักกะคอนกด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 งมกึบ มือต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 อล้วนขาวล้วนดำอยู่บัดมือ เมียล่าบ่มีแนวใส่ปิ่นโตอีแม่ ตำเอาแก้วจอกจอกใส่ปิ่นโตไปสองสัน สันหนึ่งใส่แก้วปลาแดกสันหนึ่งใส่ยอดกระถินแต่ว่าปิ่นโตเอาไปสี่สันเอาไปเต็มสาย เอาไปห่อดเอาไปห่อดโล่งท่าน หลังไปเทยอดกระถินออกเทแก้วกับปลาแดกออก ยืนคำเอวเนี่ยบึงเนี่ยวัวมาต้มวัวก็มีต้มปลาคอใหญ่ก็มีปิ้งกบขาเหลืองอุ้ยหุยปิ้งกบยำสังฆทาน โอ้ยมาคือถอดทอนั่นเถอะเนาะ จังไหนกูก็เอาก่อนพระสันนะพะนะ เว้าแล้วก็เทต้มปลาคอใหญ่ใส่ปิ่นโตสันหนึ่งวับ สันสองลาบงัววับ สันสามเดี๋ยวเห็นเขาปุ่น อุ้ยเท่านั้นเห็นบ่มีแขกคือสิกินง่าย มานี่คือสิเตะดูเดียดูเดียเขากูดูเทเขาปุ่นใส่สันสามวับ สันสี่เขาซองเขาเราซองของหวาน ปิ้งปลาพี่ตูปัจจุบันมันเต็มบัดเต็มเบิดอ่ะ เห็นปิ้งปลาเห็นปิ้งกบ ยุบมาข้างฟ้าปิโตแล้วยุบพักมาปกไว้ ยัดยัดยัดถือเมื่อเฮือนแขนล่าตังคางนี่แหละเพิ่นว่าท่านบริบูรณ์พาบ่ท่านได้สัน พาบ่ท่านได้ยัดทา ไปเทเอาเบิดเมียกำนันก็เทเอา เมียพยาบาลก็เทเอา เมียอบตก็เทเอา เมียผู้ซอยก็เทเอา เทเอาเบิดแนวดีๆนั่นเหลือไว้แต่แกงกบเสนอไม่สม ให้หลวงปู่สัน เนี่ยเพิ่นว่าท่านบริบูรณ์บางคนเป็นไงลงไปวัดจังสี่เพิ่นยองเพิ่นตองว่าเจ้าของเป็นคนดีมีศีลธรรม แต่วัดว่าละมือเนี่ยเอานบพระ บังปากไว้ได้บ้าง ไว้มาเบาพูดลูกไผ่ลูกเผยมามั่มว่าแต่เขาขี่ขานเป็นจังใดลูกไผ่มึงลูกไผ่กูนี่สู่ยาเคยกับบ่เป็นทาเด็ดแต่แต่ให้โลบอกไปให้กับบ่ไปบอกไปหน้ากับบ่ไปนอนตั้งแต่เว้นลูกเคยกูลูกเคยมึงเป็นบ่ ลูกเคยเท่าเฮียงคัก ขี่ขันคัก บางคนลงไปวัดจังสี่ อยากให้หลวงตาเดียวเลย ไปหอดแล้วเอานมมือขึ้นกอดจอดเป็นจังได้ฟันอยู่บ่อปวดในทางหลวงตาทางหลวงตาก็เลยว่าธรรมดาคนนอนก็ยอมฝันไปบ้างฝันเห็นขั้วเห็นสั่งโยมทำกับเบาซื้อโยมไปไปไปเลขสี่หาไปซื้อกับบ่ซุยไปซื้อเลขกับบ่ไกลเปิดกลุ่มดายาคู่สวยกูเสียเงินนายาคู่ต้มบักหัวเขาหัวหลุนผีจำน้ำจองขั้นไปวัดจังสันไปแล้วกับบ่ดีการไปวัดจังสี่ไปฟังธรรมเพิ่นเบาฟังเทศเทศนาฟังเรามาคิดจังสิดีไปได้บ่เปลวถวยเอาซ้ำมันบ่แมนถวยของวัดเทเทของใจส่วนกลางผู้เพิ่นให้ถวายวัดเป็นของสงฆ์แปลของเขามากกะบดีให้เจ้ากะบดีได้เจ้าแต่ลืมจิบเขาเขาเองก็ยังจมเสาเสดอแม่ป่าของแม่มันพิสินเขามากินมาทานบ่มาเอาถวยย่าคู่เทศยุสุมือก็ยังว่าอาทินานั้นอาทินานั้นยาเอาของมูย่าคู่เทศยุสุมือหูเจ้าไปอยู่ใสไปทำท่านกะบอไอเนี่ยเวลาของสงฆ์ลงไปวัดบาปที่กินหัวเจ้าไปทำทานมาเดี๋ยวบ่ทำตามก็คือเก่าขอโทษน้ำผู้เฒ่าบ่ทันเบาเก่าความ บางคนนั้นเป็นไงลงไปวัดไปเถียงกันเอาถวยจนยาคู่คนอยากไกลเถียงกันอยู่จังสันจักสีแมนของไผ่เถียงกันไปกันมาดึงกันไปกันมาถวยไฟรุดมือซ้ำยาต่ำมือเอ้ยบ่เห็นบ่ว่าตุนเอ้ยว่าวัดแท้ๆจักไปเบาได้จังใดจักไปเบาได้จังใด ไม่ใช่ตุน เราเรานำหาถวยเรา ไวไวไวลงไปหอดลงท่านจับถวยวัดขึ้นโอ้นี่นี่หามึงกูเขียนไว้ว่าว่าตุนอยู่นี่จนทนว่า บอกอย่างแต่ไม่ใช่ตุนไม่ใช่ท้องแปนก็คือกันนะไม่ใช่ มือหนึ่งสังฆทานบ้านข่อย ข่อยก็ได้กระตาหมากแต่ว่าพิดดอกพิดโตลูกเอาไปเดี๋ยวละข่อยเลยเอาตาหมากลงไปวัดไปว่าสมเจ้าของเป็นผู้เฒ่า ได้ตาหมากไปหอดวัดเอากระตาหมากไปตั้งแคบกระติกน้ำเอาแก้วตักน้ำมากินกินแล้วลงว่างใส่ตาหมากถือเมื่อเฮือนลูกสาวพอเห็นไว้แม่มาอย่างน้อแก้ววัดเห็นบอกเพิ่นเขียนไว้ว่าว่าวัดว่าวัด แม่นอยู่ ข่อยเลยว่ามึงจะเว้าแห้งไรหามึงเฮือนอื่นสิได้ยิน สิมีแต่ว่าวัดว่าแฟนบ่มีบอกว่า อยู่ในรถตู้ก็มีแต่ว่าแฟน ก็ไปล่ำก็ไปเศร้าวัดเนาะ หลวงพ่อว่าหมอลำดังมาพักบ้าน ขนสาดงามๆขนหมอนงามๆมาให้นอนห่มใหม่ บัดหายามที่ออกเดินทางไปล่ำฮบขึ้นรถตู้บดหลง วัด วัดวัดบัวขาวอยู่กาฬสินธุ์นั่น กระติกน้ำติดรถตู้มาก็เขียนบ่เปลี่ยนใส่เลยเรียบร้อย นี่แหละเพิ่นว่าท่านบริบูรณ์ อ้ายสายยน อีแม่เฮาก็จะงูยามากไกลๆคนโอ้ยคนนับน้ำเจ้าจะได้จะได้ สินักอีหยังกระดอกกระเดียดเลย กอดกันยิ่งสิกว่าจังเป็นหมอลำคู่
อีแม่
กอดกันสิเป็นอีหยังเนาะ
อัน อีอีแม่เจ้าภาพแม่เจ้าภาพเธอหนาจ้างหมอลำขีดเด้อ อย่าให้คอยมาเถอะ
คันไปจ้างหมอลำสาวมาใส่เจ้าเนาะเขาให้เจ้าบายพ่อเม็ดเด้อ
ไปบายกัน
เขาแพง
ไป
อันคอยมีความว่าจังไดกะเพรากูแท้ๆโมไหนกะวันหนึ่ง บ่ใช่ได้ดอก
สร้างพระท่านเลยเขา
เออ
เมียนเมาโลดบ่
จ้า จ้าพระท่านได้เผาไอแดงต่อย เอาลงหานี่เขาไปเฮ็ดจังไดกันให้มันแล้วเนาะ
ไปโลดไป ไปโลด ไปโลด
ไอ้บ่ใช่ได้บ่ หรือสั่นน้องสิไปนั่งเหี่ยวให้เบิ่ง
บ่ บ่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 เสียดายหรอกไปโลด
เอาเดินก่อน เออ แม่นว่าคุณนายฟังเด้อคุณตาตาแต่ทำท่านปุยวันหลันขอรบนบตุรีกลมตื่นทุ่มท้องแป้นคอทาแรงเรื่องเสียงเงาเงาแล้วก็เริ่มบอกข่าวพ่ออีพวกผู้เอาฟังแล้วสิมาโน